โซโลมอน บุคคลในพระคัมภีร์ เป็นใคร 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 กษัตริย์โซโลมอนเป็นบุคคลสำคัญในพระคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิม
โซโลมอนเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์ดาวิดและนางบัตเชบา ขึ้นครองราชย์ต่อจากดาวิดประมาณศตวรรษที่ 10 ก่อนคริสตกาล ปกครองอิสราเอลในยุคที่ถือว่ารุ่งเรืองที่สุดทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง และการก่อสร้าง
โซโลมอนเป็นที่รู้จักมากที่สุดในฐานะกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา เรื่องเล่าที่มีชื่อเสียง เช่น การตัดสินข้อพิพาทของหญิงสองคนที่อ้างว่าเป็นแม่เด็กคนเดียวกัน 1 พงศ์กษัตริย์ 3 16 ถึง 28 พระคัมภีร์บันทึกว่า พระเจ้าทรงประทานสติปัญญาแก่โซโลมอน เกินกว่ากษัตริย์ใดๆ การสร้างพระวิหาร ท่านเป็นผู้สร้างพระวิหารหลังแรกของกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นศูนย์กลางการนมัสการพระยาเวห์
ความมั่งคั่งและเกียรติ โซโลมอนมีทรัพย์สมบัติ ม้า รถรบ และอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ มีชื่อเสียงถึงแดนไกล เช่น พระนางชีบามาเยี่ยมเพื่อทดสอบปัญญาของท่าน 1 พงศ์กษัตริย์ 10
ผลงานด้านวรรณกรรม มีการเชื่อมโยงกับงานเขียนเชิงปัญญา เช่น สุภาษิต Proverbs และปัญญาจารย์ Ecclesiastes และเพลงซาโลมอน Song of Songs แม้บางเล่มจะไม่ได้มาจากท่านโดยตรง
ข้อบกพร่อง ตอนปลายรัชกาลพระคัมภีร์เล่าว่าโซโลมอนหันเหไปบูชารูปเคารพ เพราะมีภรรยาและนางสนมจำนวนมากจากชนชาติต่างๆ สิ่งนี้ถูกมองว่าเป็นสาเหตุให้พระเจ้าไม่พอพระทัยและอาณาจักรถูกแบ่งออกภายหลัง
สรุป โซโลมอนจึงเป็นกษัตริย์ผู้มีชื่อเสียงทั้งด้านปัญญา ความมั่งคั่ง และการก่อสร้าง แต่ก็เป็นตัวอย่างของมนุษย์ที่แม้ยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยังมีข้อบกพร่อง และต้องการพระเจ้า
1 พงกษัตริย์ 3 16-28 เรื่องโซโลมอนตัดสินหญิงสองคนกับทารก ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้โซโลมอนถูกจดจำว่าเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมปัญญา
เรื่องราวในพระคัมภีร์ หญิงโสเภณีสองคนอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน และต่างก็มีทารก วันหนึ่ง ลูกของหญิงคนหนึ่งตายในตอนกลางคืน เพราะนางเผลอนอนทับ นางจึงสลับเด็กไปเอารูปของอีกฝ่ายมาแทน และบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของตน ทั้งสองจึงมาฟ้องโซโลมอน กษัตริย์หนุ่มผู้เพิ่งขึ้นครองราชย์
โซโลมอนฟังทั้งสองฝ่ายแล้วสั่งว่า จงเอาดาบมาผ่าทารกเป็นสองส่วนให้คนละส่วน หญิงคนหนึ่งเห็นด้วย เพราะต้องการให้ลูกไม่ตกไปอยู่กับอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายรีบร้องว่า ข้าแต่กษัตริย์ขออย่าฆ่าเด็กเลย ให้เด็กนั้นเป็นของนางก็ได้
โซโลมอนจึงรู้ว่า หญิงที่ยอมเสียสิทธิ์แต่ไม่ยอมเห็นลูกตาย นั่นคือแม่ที่แท้จริง พระองค์จึงตัดสินมอบเด็กให้เธอ ประชาชนต่างก็ประทับใจและเกรงกลัวพระปัญญาที่พระเจ้าประทานแก่โซโลมอน
ขยายความ ปัญญามากกว่าความรู้ โซโลมอนไม่ได้ใช้เพียงความรู้ แต่ใช้ปัญญาเพื่อเปิดเผยความจริงจากใจมนุษย์ ปัญญาที่แท้จริงมาจากพระเจ้า และสามารถช่วยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่
ความรักแท้ของแม่ ความรักแท้จริงคือการเสียสละ แม้ต้องยอมเสียสิทธิ์ ยอมเจ็บปวด แต่ไม่ยอมให้ลูกต้องตาย
การตัดสินใจในความยุติธรรม โซโลมอนสอนเราว่า ความยุติธรรมแท้จริงไม่ได้ขึ้นกับคำพูด แต่ขึ้นกับความจริงที่ซ่อนในใจ
สรุปเป็นข้อคิดสำหรับชีวิตประจำวัน 1. ใช้ปัญญาไม่ใช่อารมณ์ เวลามีปัญหาให้ขอพระเจ้าประทานปัญญาเพื่อหาทางออก ไม่ใช่ตัดสินด้วยความเรียบเร่ง 2. รักแท้คือการเสียสละ ในครอบครัว มิตรภาพ หรือการทำงาน ถ้าเรารักจริงต้องพร้อมเสียสละเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น
ยุติธรรมต้องลึกซึ้ง อย่าด่วนเชื่อแค่คำพูด แต่ให้ดูจากการกระทำและท่าที เพราะความจริงมักเผยออกมาเอง พึ่งพาพระเจ้า เหมือนโซโลมอนที่ได้รับปัญญาจากพระเจ้า เราก็สามารถอธิษฐานขอพระองค์ประทานปัญญาในการใช้ชีวิตประจำวันได้
ข้อคิดประจำวัน ปัญญาที่แท้จริงคือการมองลึกกว่าคำพูด และเลือกสิ่งที่รักษาชีวิตไม่ใช่อารมณ์ ใช้ปัญญามากกว่าอารมณ์ รักแท้คือการเสียสละไม่ใช่การครอบครอง ความจริงมักปรากฏผ่านการกระทำ ขอพระเจ้าประทานปัญญาในทุกการตัดสินใจ